นโอเคไหม เออนี่อย่างนี้ ซื้อให้แฟนซื้อไปเลยนี่ นี่
ซื้อให้แฟนของแฟนก็ได้
ได้เซอร์ไพรส์ดูแลเขาให้หมดเลยไหนๆจะนั่นแล้วก็อืมถ้ามีแฟนก็ซื้อให้แฟนของแฟนด้วยซื้อสองอันคู่อย่างนี้ใหญ่ดี
เออ ขายดีมากนะรุ่นกลางหมดแล้วว่าตอนนี้
หมดแล้วหมดแล้วก็จะเหลืออยู่สองรุ่นนี้แหละ
พี่เป๊กถือเหลืออีกสามใบสุดท้ายค่ะ
ฮะ
สามใบสุดท้ายคือสีขาวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะมีสีเขียว
สีเขียวสีนี้ที่พี่เป๊กถืออยู่ลายนี้เลยเนาะ ลายนี้แล้วก็มีลายแบบคนละเป๊กแบบนี้อยู่บนแก้วนี้นะครับเหลือกี่ใบนะสี่ใบ
อันนี้มาสีครบแล้วนี่นะ
ฮะ
เดี๋ยวนะคะ
เอาคุณเอ
นะคะ
คุณเอกินข้าวยังเนี่ยคุณเอ
อ่า
ตอนนี้
ครบแล้วเหรอครับ
ตอนนี้จะ
อ๋อสี่มาครบแล้ว
อ่ะ
เอาเลยเลยจ้ะ
ที่พี่เป๊กก่อนนะคะรุ่นที่พี่เป๊กจะเหลือแค่สีเขียวขี้ม้าที่พี่เป๊กถือเลยนะคะ
ฮาเลลูยา
อ่าฮะ
ใช่
เท่าไหร่
เหลือสามใบตอนนี้เหลือห้าร้อยยี่สิบห้าบาท
อันนี้เปรี้ยวอันนี้หนุบหนับแบบสุกัด
แพงชิบหาย
อืม
พ่อ
นู่นไง
พ่อทำโปร
อมอมแป้ง
เอเอจ๋า
ไหมพ่อโปรไหม
เอหยิบสองสีนะให้หน่อยดิ
เออไอ้ TikTok ขอ
เอ๊จ๋าว่ะใช้เอทุกอย่างเลยอ่ะ
เอ่อ
ขอบคุณครับเอ
ฟังหน่อย
เอบอกเป็นทุกอย่างให้กูแล้ว
อืม
นี่ ยังมีสีนี้ด้วยนะครับ
อันนี้น่ารักงานค้างสต็อกจากเมื่อวานนะ
สีน้ำเงิน กับสีฟ้า
ตัวที่พี่แอน
เหลือเยอะปะ สองอันนี้
นะคะ
ของอ้นอ่ะของอ้นอ่ะของอ้นอ่ะสีนั้นน่ะมีอีกเปล่า
ขา ของอ้นอันนี้
เอออันนั้นน่ะ
มีไหมอันนี้น่ารักสุด
สวย
อ่ามาเลยพี่อ้น
เอออันนี้ก็ดี
ๆอาจจะไม่เข้ากับบุคลิกของดิแต่ว่าสีนวลอ่อนมากน่ารัก
อ่า
จริงๆตรงนี้ที่มีเป็นสีขาวก็มีนะเขามีให้เลือกอะไร
นี่ไง
นี่ไงสีเดียวกันใช่
อ่ะอ๋อเนี่ยสีเนี้ย น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
สีน้ำพ
อ่ะอันนี้จะเป็นราคาโปรนะคะห้าร้อยหกสิบเก้าบาทจากหกเก้าเก้านะคะ
ู ห้าหกเก้าจากหกเก้าเก้า
อันไหนอันนี้แหละอันนี้
อันนี้ค่ะพี่เป๊ก
อันนี้
ตัวน้องน้อยนี้
เท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่
ใส่
น้อง
นะตอนนี้
น้ำแข็งข้างในได้
น้อยนะคะจาก
นี่ใครอ่ะ
ของผมครับ
หกร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะจ๊ะ
ห้าหกเก้าจ้ะ
อืม
ใช่แต่ที่พี่เป๊ก
นี่กดเปิดน่านอย่างนั้น
แล้วก็
อิน
ของของจริงสีสีละมุนมาก
สุดยอด เฮ้ย
เอ้เมื่อกี้ของกินมีอะไรนะ
ตอนล้าง
แล้วไม่ต้องกลัวจะหมองนะครับ
เอาเนื้อตุ๋น
ทำไม ตอนล้างเอาเชือกออกนะมันจะเหม็นชื้น
อืม
มันจะเหม็นสกังนะจ๊ะเข้าใจไหมถ้าแดดไม่แรงเข้าใจยัง
อืม
น่ารักแบบพกเอาไว้ใส่เหน็บไว้ตรงกลางตรงนี้ นี่อย่างนี้ถ้าไม่รู้นะใช่แล้วอันนี้ก็คาบคาบไว้ใช่
ไม่มีอะไรเลยนะ อย่างนี้จ้ะ
อืม
เงื่อนกินไม่กินมันมีเยอะขนาดเนี้ย
แล้วแต่เราซื้อไปแล้วเราอยากไปไว้ตรงไหนก็ได้ถูกปะล่ะทุกคน
เออ ใช
ใช่ก็ไปเป็นโทรศัพท์ก็ได้ฮัลโหล
่
พ่อกินข้าวยังนี่
อืม
บอกเขามาของพี่
ใช
พี่เป๊กเซ่ น
ใครที่ใครที่ซื้อใครที่ซื้อไปแล้วนะครับก็อยากได้ลายเซ็นก็ โน้ตไว้โน้ตไว้ว่าอยากได้เดี๋ยวพี่เป๊กเซ็นสดให้เลยครับ
ขอลายเซ็นเดียวกับที่เซ็นเช็คได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ได้สิจ๊ะได้ไหมคะพ่อขอลาย
ยี่สิบเอง
อ๋อเขาประชุมกันอยู่
เขาคุยประชุมกันอยู่ประชุมกันอยู่ประชุมกันอยู่
เขาประชุมกันอยู่เขาประชุมประชุมกันถ่ายเร็วเร็วเร็ว
อ่านี่นี่นะ
เพื่อนเร็ว
สีน้ำเงินนี้ก็ได้อยู่นะสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีฟ้า
พ่อลมเสียแล้วเออ นี่ บอยบอยทอมทอมได้แอล
อ่าถูกถูกนี่นี่
จี บีที ได้
ทุกอันจะมีสายแบบนี้หมดนะครับ
สาย
นี่ คือคือจริงๆเอาไว้เอ่อติดแบบสมัยเอ่อเก้าสิบก็ได้เหน็บเหน็บเข็มขัด
เก้าศูนย์ทำไมมันต้องลงเก้าศูนย์ตลอดสมัยนี้เขาก็ติดได้แก
จริงเหรอแม่ผมติดที่กระเป๋าเลยนะ
พวกเนี้ย
ใช่ไหมคล้องไว้
เออติดกับกระเป๋าได้
มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ มีสีน้ำเงิน
ครับ นี่นี่นี่
นะคะ มีสีขาว
ใส่ชาเจียว
อืม
สีชมพ
กูหลานไดู้ ใช่ไหมพูดถูกป่ะเจียวกูหลาน
สีม่วงสีฟ้านะคะ
นี่
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นดึก
วางนอกรถก็ได้จ้ะ
ใช่ครับพอดีเลยพอดีได้เลย
วางบนหลังคาก็ได้ใช่เพราะเราซื้อไปแล้วนะวางตรงไหนก็ได้จ้ะ
ได้ใช่ วางหมดราคาแล้วขับไปเรื่อยๆใช่มันไม่ละลายนะครับเพราะว่า
วางป้อมยามก็ได้ลืมไว้แล้วก็บอกยามว่าให้โทรมาเตือนเงี้ยได้
ถูกเฮ้ยสีนี้น่ารัก นี่สำหรับใครที่ชอบสีนี้
เฮ้ยนี่น่ารัก
สีม่วงฝาเขียวนะครับ
น่ารักไปวิ่งตอนเช้ากับคุณแอนทองประสมที่ที่ลุมพินี
อ่า
อ่า
ใช่
อาจารย์ชัชชาติได้
ใช่คนเกิดวันเสาร์เหมาะมากครับ
เกิดวันจันทร์ก็ใช้ได้ไม่ต้องว่าฟิกเอ๊ะแอน เกิดวันจันทร์ เข้าใจยัง
<laughs> คนเกิดวันเสาร์อันนี้คนเกิดวันศุกร์
เออได้
อ่าวันศุกร์
ใช่
วันศุกร์
แต่จริงๆอังคารจะหยิบไปใช้ก็ได้มันไม่ผิดผีหรอก
อันยังไม่หมดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสองสามใบเอง
อ่าหมดยางหมดยาง
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
กดเลยนะครับกดเลย
ตอนนี้กด
อันนี้เราเราทำจากวัสดุ
วิ่งไม่ทันพี่แอนวิ่งไม่ทันพี่แอน
หืมพี่ไม่ทันพี่แอนอ๋อพี่อ๋อใช่ไหมแอนทองผสม
พี่แอนวิ่งช้าๆสิ พี่แอนวิ่ง อ๋อไม่ใช่แอนดู วิ่งไม่ทันไม่เป็นไรแต่เรามีกระบอกกระบอกน้ำสวยไงใช่ใช่ปะ
เออ อ่า เฮ้ยหัวหลุด
หัวรูแฟมิลี่หรอ
หัวได้หลุดไปไหนอ่ะ เออ
มีอะไรไหมคะ
มีมีหัวมีมีมีอะไร
มีอะไรไหมคะ
มีอะไรครับมีอะไร นี่นะ ทำจากวัสดุแพงนะครับ
โอเค
ไม่พ่อกับแม่เช็คคิวเช็คคิวไลฟ์อยู่
วัสดุดีมากวัสดุดีมากเพราะฉะนั้นราคาก็ต้องประมาณนี้แหละถูกกว่านี้ก็ไม่ได้ละ
ใช่
ดูความหนา
อ่า ต่อไปตัวน้อง
คือนี่เป็นสองชั้นนะสองชั้นอะไรนะจ๊ะ
ต่อไปตัวน้อง
ไม่ได้ขายเลยเนี่ย
น้องตัวใหญ่เลยบิ๊กปะปะปูลู
น้องตัวใหญ่ครับน้องตัวใหญ่อุ้ยนั่นไง
สามสิบสองออนใช่ป่ะ
ว่าแล้ว
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น
ฉันแต่งเรื่องอีกแล้วนี่
หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ
หนึ่งจุดสองลิตรคือกี่ออนเพื่อนๆเลิกลักเลิกลักเลิกลักเป็นคู่สีนี้น่ารักเป็นคู่สีนี้เป็นคู่สี
โทษครับ ครับ
มีทั้งหมด
อย่างนี้
อืม
สี่ สีนะคะ มีตัวแก้วฟ้านะคะ ทุกคนดูจากตัว body นี้นะ ก็คือแก้วฟ้า แก้วชมพูอ่อน แก้วเหลือง แล้วก็แก้วครีมนะคะ
คุยขอบคุณครับเจ๊ ขอบคุณครับ
อันนี้มัน
เก็บแก้วได้จนบางทีเราตายไปแล้วแก้วยังอยู่เลยค่ะ
จริงๆเคยนะครับเคยเคยใส่น้ำแข็งทิ้งไว้ข้ามคืนตื่นเช้ามาก็ยังกินได้อยู่ครับ
เนาะ พูดว่าตายแล้ว พี่อ้นเปิดสีม่วงให้ดูทีค่ะโอ้ย มันก็เหมือนกันทุกอันแหละ โอ้ยคุณลูกค้าได้สิคะ นั่นละค่ะข้างในสีม่วงก็ก็สีฟ้าหรือว่าก็สีอะไรข้างในเหมือนกันหมดค่ะ
อ่า
มะขามค่ะมะขามอยากกินมะขาม
อุ้ยแต่แล้ว โดนเก็บแผงค่ะต้องขายมา พ่อออกปั๊บมาขามมาเลย
มะขามค่ะ
อ่า
คุณพี่คะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่างานค้างนะคะเป็นงานค้าง
งานค้างจากเมื่อวาน
นะคะ ใช่เป็นงานค้างงานเหลืองานยังมีอยู่นะคะแต่ว่าถามว่าของยังใหม่ไหม very นะซึ่งเขาเรียกว่ามะขามครัวอ้นสีอร่อยซอยเท้าถี่ ก็อันนี้เรียกว่ากลมดิก
สดแม่เหลือสี่อันเหรอ
อบสด
เหลือสี่ออเดอร์
อบสดเหลือน้อยมากแอนดู
จ๋า
เราอันนี้เราเน้นที่กลมดิกกับเปรี้ยวจี๊ดก่อน
ได้ค่ะ
เพราะว่าเป็นงานค้างงานเหลือเยอะงานไม่กดงานเพิก
อ่ะน้องกลม
ไหนครับ
เฉย นะคะกลมดิกเป็นหนุบหนับเหมือนลูซูรัดกุดเป็นหนุบหนับอย่างนี้เดี๋ยวจะกดใหม่ๆเลย
อันนี้ไว้ก่อน
ไว้ก่อนนี่ไว้ก่อนยังไม่ได้
ใหม่ๆมันจะแน่นอย่างนี้
นี่ไว้ก่อน
โอเคครับ
เป็นมะขามกวนนะคะ
โทษ
แล้วก็ปั้นก้อน
อันนี้เก็บก่อนก็ได้ครับมันยังมีโลโก้อยู่
แล้วคลุกน้ำตาลไอซิ่งถุงละเก้าเก้าคุณไม่ต้องคิดมากกว่าละเก้าเลยอันนี้เปรี้ยวจี๊ด
นี่ครับ
มามีบอกหน่อยเปรี้ยวจี๊ดเป็นไง
อย่างไง
มันไม่เลยให้เห็นเกลือ่ได้ไหมอยากให้กบพริกเกลืออยากให้
ใช จี๊ดจ๊าดเลย
อืม
กบเกลือชมพู
ครับ
จี๊ดมาก
มา
น้ำลายมันจะลื้นออกมาแล้วคุณกิน น้ำเย็นสวนเข้าไปอร่อยมากนี่
เนี่ย
มีเกลือชมพูไหมมีเกลือชมพูข้างล่าง
ได้ครับไม่ยังอยู่ได้อยู่ได้
เนี่ย
อืมเกลือชมพูคุณขบตามอันนี้เปรี้ยวจี๊ดนะ
ผมฝากส่งของน้องผมครับ
อืม
อืมอันนี้เบสเป็นมะขามเปรี้ยว นักดื่มอย่างคุณพ่อคุณแอนดรูคุณอาร์ตคุณเอได้
อืม
โอ้เปรี้ยว
หรือไม่สายแบบ
จริงๆผมเป็นคนที่ชอบกินวิตามินกับของเปรี้ยวนะครับ
สายท้อสาย แบบสวยง่ายให้เปรี้ยวจี๊ดดึง ไม่มีเม็ด นี่เคี้ยวแล้วกลืนอย่างเดียว
น้ำลายไหล
อันนี้ก็เปรี้ยวๆหวานๆกลมดิกอร่อยคุณเดซี่สั่งบ่อย แล้วราคานี้แค่ในไลฟ์พี่ย่าไม่ขายข้างนอก
กลมดิกกดสั่งเลย
ถ้าเจอข้างนอกก็แบบว่าเนรคุณ
คือครับ
ถ้าเจอข้างนอกแบบว่า
น้ำลายไหลลูกค้าบอกน้ำลายไหล
เนี่ย จริงอร่อยจริงค่ะ
กดเลยค่ะ
วันนี้มีกี่ชิ้นวันนี้มีกี่ชิ้นเอาดีๆ
วันนี้มีไม่เยอะรีบรวบไปก่อนเดี๋ยวมันก็หมดอีกแล้ว
กลมดิกเหลือสี่สิบบ้านเท่านั้นสี่สิบบ้านสุดท้าย
ฮะ
แล้วก็
แม่หยิบอบสดในนั้นหน่อยเดี๋ยวอบสดแน่หน่อย
มะขามอบสดนะคะเหลือสี่ห่อ
อบสดเหลือสี่ห่อเอาไหม ถ้าคุณจะเอาเดี๋ยวเปิดให้แม่ได้อบสด
อบสดคือดีอบสดคือดีงาม
ใครรวบอบสดได้เก่งมาก
ใช่ค่ะ
อืออันเนี้ยเพลินมาก
อืมอร่อยจริง
ซีรีส์หนึ่งช่อง
ลองอบสดยัง
ยังครับ
พ่อกินเปรี้ยวจี๊ด
นี่อบสด
ลองเลย
ยังคะ
กินแล้วเมื่อกี้นี้ไง
อบสดอร่อย
อ๋อ
เนี่ยนักดื่มกับเปรี้ยวจี๊ดจะเข้ากันดีมาก
ปกติผมกินกับวิตามิน
ใส่อันนี้เหรอ
มากเป็นคนชอบกินไม่เคี้ยวไปด้วย
ไปป้อนคุณเอ๊หน่อยเปรี้ยวจี๊ด คุณเอ๊เขาอมไปตรงนั้น แต่ถ้ากินเปรี้ยวนะคะต้องบ้วนปากหน่อยคุณหมอ คุณหมอฟันอาจจะไม่ชอบทันตแพทย์เพราะเหงือกล้นแต่มันอร่อย
เอาส่วนมากลูกค้าชอบอบสดกับกลมดิกเนาะพี่โอนเนาะ
นี่ อบเจอกับกลมดิก
อืม
ใช่ค่ะ
ให้
อันเนี้ย
ลูกค้าบอกซื้อไปสองรอบเลย
อันนี้คือดี
ของรอดแล้วคุณอองคุณอองดาวอ่องดาวเหรอคะ นี่เปรี้ยวจี๊ดคุณ
ใช่ค่ะ
คุณสาวออฟฟิศเอาไปวางไว้ข้างๆโน้ตบุ๊ก
อ่ะ
เวลาคุณจะตุยจะตุยอันเนี้ยฝืน
อืม
เจ๊รู้เรื่อง
เมนนี่เอาไว้ขับรถ
เรื่องจริง
เปรี้ยวจี๊ดใช่ไหม
ขับรถระยะยาวดีขับสิบล้อดีหกล้อดีสิบสองล้อดี
อืมแต่ แนะนำอย่าอย่าอย่าคาไว้ในรถนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะรวมตัวกัน
อย่าเข้าไว้หน่อย เออเดี๋ยวมันเปียก
มันไม่อร่อยใช่
เดี๋ยวมันเปียก
น้ำตาลมันจะไอ้นั่น
ใช่ พี่เป๊กอยู่ไกลกล้องใช่ค่ะเพราะตอนนี้งานมะขามเข้า
อืม
งานเพชรบูรณ์งานค้างงานอยู่ในสต็อกรีบ เอฟ เลยเพราะว่าจะได้แพ็คทีเดียวเพราะมันมาใหม่ๆเลยนะคะ
ไหนกินสีขาวให้
เปรี้ยวจี๊ดมีสิบแปด
สีขาวคนนี้เหรอ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดออเดอร์
ได้อีกได้อีก
ได้อีกเพียบเลยค่ะ
นี่คืออะไร
ใช
คุณแสดงว่าคุณ confirm ไปน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นยังไง
่ ไม่น้อยนะแม่เปรี้ยวจี๊ดก็ออนเปิด
ฮะ
อ๋อ
ไปแล้วร้อยเก้าสิบสี่บ้านนะ
ฮะ
แต่ว่าพี่เขาน่าจะทำเยอะปะคะ
ทำเยอะอะสิ
ใช่น่าจะเยอะสุด
อุ้ย แสดงว่าเพิ่งออกจากครัวอีกใช่
เปรี้ยวจี๊ดจัดเลยค่ะเปรี้ยวจี๊ดขายดีสุดยอดดีสุด
แล้วกลมดิกอันนี้ กลมดิกก็ดีมากหนุบหนับ อันนี้หนุบหนับอยู่ในปากได้นานกว่าเปรี้ยวจี๊ดแต่ก็แป๊บๆเดี๋ยวก็หมด ครึ่งโลหมดเลยบางคนซื้อครึ่งโล
ออกสอบหมดครับออกสอบหมดแล้ว
อบสดหมดมันก็ต้องหมดสิมันมีแค่สี่
อ่ะเปรี้ยวจี๊ดก่ ดีกว่าเปรี้ยวจี๊ด
เอาเปรี้ยวจี๊ดเอาเปรี้ยวจี๊ดอ่ะให้ทีมงานก่อนเปรี้ยวจี๊ดอ่ะหยิบกิน
แม่มะขามพริกเกลือเหลือแค่สิบออเดอร์นะคะ
อืม
ขายไม่เกินสิบออเดอร์
ใช่ จะขายไหม
ก็ได้นะ
มะขามพริกเกลือ
หนูหยิบ
มะขาม
หน่อย
ขามพริกเกลือมาหน่อย
พริกเกลือก็อร่อย
เฮ้ยหาย
นี่
เอาเทมา
อ่า
มะขามพริกเกลือก็อร่อย
เทมาหน่อย เปรี้ยวจี๊ดเป็นอย่างนี้เลยคุณไม่มันไม่มีเม็ดมันเคี้ยวง่ายอืมเขาบอกแล้วว่าเปรี้ยวจี๊ดอร่อย
คือที่มันต่างจากที่อื่นคือมัน หนึบกว่า
บอกแล้วว่าอร่อยมากยังไม่เคยอีกเหรอ
อร่อยกว่าซอวอรว
ฮะ
ปกติหนูชอบซื้อในซอวอรว
อืม
ซอ
ซอซอวอมันนิ่ม
ซออรวไม่อร่อยเฮา
เนาะ
อันเนี้ยมันหนึบหน่อย
มั้งค่ะจิ๊บลองเร็วเปรี้ยวจี๊ด ไม่กินมะขาม
ไม่กินมะขามอะครับ
น่ากลัวมาก
กินอะไรอ่ะ
อันนี้ขามพริกเกลือ เป็นมะขามยักษ์ใจแอนแช่อิ่มเราคลุกพริกเกลืออันนี้ก็อร่อยมากเหลือแค่สิบออเดอร์จบ
อ๋อเดี๋ยว เออสั่งแล้วเปรี้ยวจี๊ดขอบคุณครับ
ทางแล้วเปรี้ยวจี๊ดคุณจิ๊บ
กลมดิ๊กสองถุงได้ร้อยเจ็ดสิบจ้า
เฮ้ ย ลวกไปก่อนเดี๋ยวว่ากันพ่อยิ้มหน่อยค่ะ
มีคนถามว่า
พ่อ
มีคนถามว่าน้ำปลาหวานอ้นสีมีขายไหมคะ
ก็นี่ไงคะ คุณจิ๊บ ทำให้ไม่เบลอหน่อยค่ะนี่ เปรี้ยวจี๊ดคุณต้องขบเกลือชมพูตามด้วยนะคะเพื่อความเมามันเอาไปไว้ในช่องช่องฟันน่ะแล้วคุณเคี้ยวดีมากสำหรับใครที่กินยาดองนะคะจะดีจะเข้ามากแต่ว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็เป็นนักดื่มก็แล้วกัน ดี เอาไปเป็นกับแกล้มได้เลยตอนตอนดื่มหรือไม่ก็แบบวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง
เกลือแล้วค่ะสอง
เออสูตรนี้คือกลมดิก
พริกเกลืออร่อย
อันนี้พี่เอกกี้ชอบอันนี้
เห็น
อืม
เห็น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 มีคนถามบอกพ่อพ่อ
พี่ไม่เห็นตัวเอง
อร่อย
ตรึงพ่อตรึง
อันนี้ขามพริกเกลือ
พี่ไม่เห็นตัวเอง
พี่เห็นนี่ไง
กล้องมันเห็นนี่ไง
เนี่ยครับ
คุณอุ้มมันเปรี้ยวปากเอง
ไปย้ายมุมเดี๋ยวไป
เอาไปพ่อไปแล้ว รีบกดเร็ว
ฮะ ก็ไปตรงนู้นดีกว่าตรงนี้กินอย่างเงี้ยมันบังกินไม่ได้หรอก
อืม
ใช่ไงอ๋อจะต้องไปได้ใกล้ๆกินใกล้ๆใช่ไหมตุ่นๆอ่ะย้ายระหว่างย้ายกด
อืม
confirm ด้วยค่ะ สิริรวมนะอันนี้ขามพริกเกลืออันนี้เปรี้ยวจี๊ดอันนี้กลมดิก งานรวบงานค้างงานเร็ว
อยากได้อบสดค่ะ
ถึงจะจบฮะ เราจะย้ายห้องแล้ว
อ่ะกดกดเลยนะคะทุกคน
เนี่ยอบสด
กดก่อนแล้ว
กดตะกร้าได้นะกดตะกร้าเลยนะคะ
ไปก่อนได้กล้องกล้องไปที่หลังไฟมีอยู่แล้วนี่
เออกล้องไปทีหลัง
กล้องไปกล้องไปที่หลังเดี๋ยวก็ให้กล้องอยู่ตรงนี้ก่อน
นี่ ยั่ว
เพลงเล่นวังเลงก่อน
แล้วจะโคคลากสนุกมาก
เอาอะไรย้าย
ก็ย้ายทีมอ่ะ
มันมันต้องย้ายแบบย้ายย้ายกันหมดเลย
ก็พี่ไม่ได้ไปไงไปเตรียมพร้อมนู้นไว้ก่อน
อ๋อก็คือไปย้ายของไปก่อนทยอย
เราต้องไปด้วยเพราะกล้องไปด้วย
อ๋อพรุ่งนี้ต้องไม่ต้องย้ายใช่ไหม
ไปไง
เอามาไปงั้น
อร่อย อย่าลืมตามด้วยน้ำเย็นนะ
เอานี้ยกไปนู่นเนาะ
รส อบสดอีกสักพักจะมาค่ะคุณเจนิส
ไฟไฟ ไฟ
พี่อ้นขายต่อได้เลยแม่แม่ขาย
ไฟเปิดไปยัง
เอาขายก่อน
อยู่แม่แม่ขายไปเรื่อยๆแม่
คุณเอฟ
เดินขายค่ะคุณอ้นสี
เอฟเปรี้ยวจี๊ดยังคุณเอฟเปรี้ยวจี๊ดยังมันเป็นถุงอย่างนี้นะถุงอย่างนี้คุณแอนเอาให้ดูหน่อย
อ่านี่ครับ
เดินขายค่ะ
เก้าเก้าถุงแบบนี้คุณคุ้มไหมอะถุงละเก้าเก้าพี่ให้ทำราคาพิเศษอะไรหมด
หมด เขาบอกหมด อะไรไหนหมดครับไหนแจ้งหน่อย
น่าจะอบสดกับขามพริกเกลือหมดแต่เปรี้ยวจี๊ดกับกลมดิกยังมีอยู่
เอ่ อของหมดค่ะหมด
หมดหมด
ก็ไป
หมด
หมดหมด
ขายหมดแล้วค่ะ
อะไรหมดมะขามไม่หมด
มะขามไอ้นี่พริกเกลือเปล่า
ไม่หมดอุ้ยอ้ายคุณอุ้ยอ้ายค่ะอะไรหมดคะคุณอุ้ย
หมดแล้วคะ
อะไรหมดคะ
อ้าย
หมดทุกหมดเหรอคะ เฮ้ย
เหลือเปรี้ยวจี๊ดโดดเด่นมากตอนนี้
<laughs>
ซื้อไปฝากก็ได้ใครที่ชอบกินอ้าวปิดปิดจอแล้วค่ะทุกคนย้ายบ้านกลับคุณ
ย้ายค่ะ
โค้งสุดท้ายของเปรี้ยวจี๊ดแล้วค่ะ
ขายต่อค่ะ
โค้งสุดท้ายของเปรี้ยวจี๊ด มันไม่มีเม็ดแล้วมันแข็งแข็ง น้อง คันนิ้งบอกว่าอร่อยกว่าซอวออลวเราก็ว่าจริง เราชิมมาแล้ว
ก็ไม่ต้องถอดปลั๊กไม่ได้เหรอ
อร่อยใหม่ๆเปรี้ยวจี๊ด
จ้า
กล้องด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
กล้องก็ต้องถอดปลั๊กเหรอ
เก๋ๆ
ได้ซื้อปลั๊กยาวมาทำไม
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยหนาวจัง
มีเกลืออร่อย
ก็ยกไว้ดิต้องให้คนหนึ่งยกไว้ดิ
หกเกลืออร่อยมาก เย็นๆค่ะพ่อ
ก็ต้องคนนึงพร้อมกันพร้อมกันยก
ว้าย
ยกไป
เดี๋ยวพ่อด่า เช็ดก่อน ทุกคน ถามพริกเกลือเออเปรี้ยวจี๊ดหกค่ะ ไม่ไม่ไม่ค่ะ